อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีแฟนเพจ sanamedia ค่ะ ต้อนรับสู่ SanaHome ค่ะ กลับมาเจอกับพี่ซาน่าและแน่นอน วันนี้ก็มีบ้านมือสองมานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นบ้านกึ่งเดี่ยวนะคะ ชั้นครึ่ง ราคา 2.7 ล้านบาทค่ะ บ้านกว้าง 10 เมตร ยาว 25 เมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ในห้องรับประทานอาหาร และก็1ห้องครัว พร้อมเคาน์เตอร์ปรุงอาหารนะคะ โรงรถสามารถจอดรถได้ 3 คันค่ะ ใช้น้ำบ่อนะคะ บ้านชั้นครึ่งนะคะ อยู่ที่ ถนนโต๊ะเลเบซอย 3 ค่ะ เพื่อนๆ บ้านนี้อยู่ที่ถนนโต๊ะเลเบซอย 3 นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นครึ่งนะคะ ขอนำเสนอเลยทีเดียวนะคะ โซนที่ซาน่ากำลังจะเดินพาไปชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้องน้ำก่อนเลยนะคะ จะเป็นห้องน้ำก่อนนะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ปกติทั่วไปค่ะ มีชักโครกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ กว้างขวางค่ะ โปร่งค่ะ มีหน้าต่าง มีเหล็กดัดพร้อมนะคะ โซนนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ เพื่อนๆ นี้เลยนะคะ กว้างขวางค่ะ มีเหล็กดัดรอบบ้านนะคะ ทั้งบ้านเลยทีเดียว มาดูหลังบ้านห้องครัวกันบ้างนะคะ สำหรับปรุงอาหารค่ะ เปิดประตูแป๊บนะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือห้องครัวของเรานะคะ ก็จะอยู่หลังบ้านมีเคาน์เตอร์นะคะ สำหรับวางแก๊สได้หมดเลยนะคะ ก็มีหน้าต่าง มีประตูออกข้างบ้าน มีเหล็กดัดเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูชั้นบนของบ้านบ้างนะคะ ชั้นบนของบ้านจ้ะ เดินตามซาน่ามาเลยนะคะ ขึ้นบันไดไปนะคะ เราจะขึ้นบันไดแล้วนะคะ ขึ้นบันไดก็จะเป็นชั้นบนจะมี2ห้องนอน นะคะ ชั้นล่างจะมี 1 ห้องนอน ชั้นบนจะมี 2 ห้องนอนนะคะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอห้องนอนนะคะ ซึ่งมันจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งห้องน้ำมีอยู่ 1 ห้อง แต่เขาทำทะลุกันได้ สามารถเข้าได้ทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ นี่คือห้องแรกเห็นไหมคะ กว้างขวางนะคะ กว้างขวางมากมาดูห้องที่ 2 กันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่2นะคะ เห็นไหมคะ ประตูห้องน้ำจะสามารถเข้าได้ทั้ง2ห้อง แล้วก็ห้องที่2นะคะ ก็จะกว้างขวางมากๆเลยค่ะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องที่2ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีประตูเมนเหล็กดัดอะไรพร้อม มีระเบียงข้างนอกด้วยนะคะ สำหรับตากผ้า สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านชั้นครึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะลองมาดูบ้านหลังนี้ได้นะคะ เป็นบ้านมือสองนะคะ ราคา 2.7 ล้านบาท ราคา 2.7 ล้านบาทค่ะ ใครสนใจก็ inbox มาหาพี่ซาน่าได้นะคะ สนใจก็แวะมาดูบ้านก่อนตัดสินใจได้ค่ะ ข้างหน้าก็จะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ นี่คือโซนหน้าบ้านมีเหล็กดัดอะไรพร้อมนะคะ และก็มีห้องเก็บของให้ด้วยอีกหนึ่งห้องตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ปลอดภัยมากๆ มีเหล็กดัดรอบบ้าน หายห่วงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโซนชั้นบนนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ข้างล่างก็จะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องรับแขกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านสวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่สำหรับจอดรถด้วยนะคะ เดินเข้ามาในบ้าน ทางด้านซ้ายมือของซาน่าก็จะเป็นโรงจอดรถ ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึง 3 คันกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นเราสามารถนำไม้ดอกไม้ประดับมาปลูกข้างๆบ้านเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงในส่วนนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกว่าชอบสามารถที่จะโทรมานัดซาน่าเพื่อดูบ้านจริงก่อนตัดสินใจได้นะคะ โทรมาได้ตามเบอร์ที่โชว์อยู่หน้าคลิปได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจจะแอดไลน์มาพูดคุยกันก่อนก็ยินดีนะคะ ID Line RJ Sana 0577 ค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกับ sanamedia SanaHome กันใหม่จ้า